สวัสดีเพื่อนๆ คลิปนี้มาอัปเดตให้นะคะ เมื่อประมาณบ่ายสองกว่าๆก็มีอัปเดตข่าวมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้หลังจากที่ปะทุปะทุได้แล้วนะคะ ประมาณเกือบบ่ายโมงนะคะ เสร็จแล้วตอนแรกที่ปะทุมานะคะ ความยาวนะ ความยาวของตัวลาวาที่พุ่งขึ้นมานะคะ ประมาณกิโลหนึ่ง เสร็จแล้วหลังจากนั้นพอทิ้งเวลาไว้แล้วก็ยิ่งแบบว่าปะทุขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ความยาวอยู่ที่ สองจุดห้า กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ตัวควันนี้ก็เยอะมากๆ แล้ววันนี้นะคะ เป็นวันที่อากาศดีมาก ไม่ไม่ค่อยมีลมแก่ แล้วก็ท้องฟ้าเปิด ต่ออยู่ที่เมืองกรินดาวิกเนี่ยได้มีการอพยพก่อนที่จะมีการปะทุของภูเขาไฟนะคะ ประมาณ สาม ชั่วโมง สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วเรียบร้อยเขาจะมีไซเรนเขาจะมี ทีมกู้ภัยต่างๆเนี่ยคืออพยพออกมาพลเมืองที่เมืองกรินดาวิกแล้วก็รวมถึงบูลากูนแล้วก็โรงงานพลังงานไฟฟ้านะคะ รวมกันประมาณ แปดร้อย กว่าชีวิต ก็อพยพออกมาเลย ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวที่กำลังจะไป แช่น้ำที่บูลากูนอะไรใดๆอย่างเงี้ยนะคะตอนนี้ยังทรงตัวอยู่ประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ครั้งนี้ไม่ใช่ตัวนี้ครั้งนี้เนี่ย ปะทุอยู่ ที่เดิมเลยที่เดิมของรอบที่เจ็ดเลยจะเห็นตัวลาวาอันเก่าด้วยเห็นไหมในรูปนะคะ ก็ปะทุขึ้นมาบนลาวาเก่าเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าค่อนข้างจะใกล้เมืองกรินดาวิกเหมือนกันนะคะ ก็แต่ตอนนี้ยังไม่มีปัญหาอะไรใดๆมากมายนะคะ เดี๋ยวช่วงเย็นต้องรออัปเดตอีกที ต้องรอนักธรณีวิทยาลงพื้นที่โดยรวดเร็ว แล้วก็จะไป มีการ measure นู่นนี่นั่นเก็บตัวอย่างอะไรใดๆเดี๋ยวนี้นะก็มาอัปเดตให้ฟังอีกรอบนะคะ รอบที่แปดภูเขาไฟไอซ์แลนด์นะคะ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ เวลาประมาณ